ไปหนูนะ ไปหนูนะไป ฝากด้วยนะพี่
ได้เลยหนู
โอเคครับได้ครับ ตามนั้นเลยครับ รอพ่อนานไหมลูก
ลูกกิ่ง ลูกกิ่งลูกแม่
ไม่คุณไม่ใช่แม่หนู
ใครบอกล่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของหนู
ไม่จริง พ่อแม่หนูเป็นเศรษฐีต่างหาก
หนูอ่ะมันเป็นลูกคนเก็บขยะรู้ไว้ซะด้วย
ไม่จริง
ลูกกิ่ง แม่ขอกอดหนูหน่อยได้ไหมลูก
ไม่คุณไม่ใช่แม่หนู หนูอยู่กับพ่อดีๆพวกคุณจับหนูมาทำไม
เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังนะลูก
ไม่ หนูไม่ฟังหนูไม่ฟัง
ลูกเก่ง ลูกเก่งลูกแม่ ลูกเก่ง
เดี๋ยวผมไปตามให้นะพี่
ผัดผักไก่ทอดผักเผ็ด
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
คุณพ่อพูดอะไรอะคะหนูก็ลูกคุณพ่อไง
ไม่จริงอะ ลูกกิ่งไม่ชอบกินผัก และที่สำคัญนะ ลูกกิ่งไม่กินเผ็ดด้วย เธอบอกมาว่าเธอเป็นใคร ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เอออย่านะคะคือหนูชื่อลูกแก้วค่ะเป็นฝาแฝดของลูกกิ่ง
อะไรนะ ฝาแฝดเหรอ เป็นไปไม่ได้อะ ฉันไม่มีลูกฝาแฝด แล้วตอนนี้ลูกฉันอยู่ที่ไหน
อยู่กับแม่บิวค่ะ
แม่บิว ใครอะแม่บิว
แม่บิวเป็นแม่แท้ๆของลูกกิ่งแล้วก็ลูกแก้วค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ลูกฉันจะกลายเป็นลูกคนอื่นได้ยังไง
ถ้า อยากรู้ความจริงก็ต้องไปถามแม่หนูค่ะ
งั้นเธอรีบพาฉันไปหาลูกฉันเดี๋ยวนี้เลย พาไปหาแม่เธอด้วย
ค่ะค่ะ
หนูเป็นไงบ้างลูก ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
เรากลับกันเถอะค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ มีคนเก็บขยะที่ไหนก็ไม่รู้ มาอ้างว่าตัวเองเป็นแม่แท้ๆของหนู คนเก็บขยะคนนั้น เป็นแม่ของเราจริงๆนะ แล้วตอนนี้แม่ก็กำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
นี่ หนูว่าไงนะ
ขอร้องล่ะ ช่วยไปเจอแม่เป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะคะ นะคะ แม่จะได้เล่าความจริงทั้งหมดให้คุณฟัง
แม่ ลูกแก้ว ลูกกิ่ง แม่ดีใจนะที่ได้เห็นลูกทั้งสองคน อยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้ลูก
นี่มันอะไรกันนะครับคุณ คุณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงมาอ้างตัวเป็นแม่ของลูกผม แล้ว ลูกผมยังมีแฝดอีกนี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
เด็กทั้งสองคนนะคะ เป็นลูกแท้ๆของฉันจริงๆนะคะ
ไม่จริงอ่ะ ลูกกิ่งเป็นลูกของผมกับภรรยาผมที่เพิ่งเสียไป
ภรรยาของคุณ ชื่อคุณฝันใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะฉันเป็นคนยกลูกคนหนึ่งให้คุณฝันเองกับมือไงล่ะคะ จริงๆนะคะ โอ้ลูกตัวร้อนจีเลยอ่ะอดทนหน่อยนะลูกแม่กำลังหาเงินพาหนูไปหาหมอนะอดทนนะลูก พี่จ๊ะ พี่ช่วยบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาลให้ลูกฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ลูกฉันต้องใช้เงินจำนวนมากเลยจ้ะพี่
แสนหนึ่งพอไหม
โห ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้ะพี่
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ให้เงินฟรีๆ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เธอยกลูกเธอให้ฉันคนหนึ่ง
อะไรนะจ๊ะ
ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วกัน คือ ฉันเพิ่งเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ถ้าเธอยกลูกให้ฉันคนหนึ่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลเขาเป็นอย่างดีให้เหมือนดูแลลูกตัวเองเลย พร้อมกับส่งเสียให้เขาเรียนสูงๆ มีอนาคตที่ดี เธอเลือกเอานะ ว่าจะให้เขาอยู่อย่างอดๆอยากๆกับเธอ หรือจะให้เขาอยู่อย่างสุขสบายกับฉัน
แต่ว่าฉัน
ฉันรู้ว่าคนเป็นแม่ทำใจลำบากที่ต้องยกลูกตัวเองให้กับคนอื่น ฉันรู้ว่าเธอรักลูกเธอมาก เอางี้ ถ้าเธอยกลูกเธอคนหนึ่งให้ฉัน ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลลูกอีกคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ ฉันจะช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกคนที่ป่วยให้หายดี แบบนี้เป็นไง
ตกลงค่ะ ฉันยกลูกกิ่งแฝดน้องให้คุณนะคะ แต่คุณต้องสัญญากับฉันนะ ว่าคุณจะเลี้ยงดูลูกฉันอย่างดี
ฉันสัญญาว่าฉันจะรักลูกเธอไม่ต่างกับเธอเลยล่ะ ขอบคุณมากนะ
ฉันกับภรรยาของคุณ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองอะค่ะ ที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าภรรยาของคุณเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ส่วนฉันที่ต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อความอยู่รอดของลูกทั้งสองคน
แม่ ที่แท้ ที่แม่ทำไป ก็เพราะรักหนูกับพี่นั่นเอง
ลูกแม่ ถ้าแม่เลือกได้อะแม่ก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะลูก แม่ก็อยากเลี้ยงลูกด้วยมือของแม่เอง แต่เพื่ออนาคตของลูก แม่ถึงยอมเสียลูกให้คนอื่นไปอะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
แค่นี้แหละที่แม่ต้องการ ได้กอดลูกทั้งสองคน แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูก
พ่อตั้ม แม่จากเราไปแล้ว หนูเพิ่งได้เจอแม่เองอะ แม่ แม่ แม่จากไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงอะแม่ แม่ แม่ แม่
งั้นต่อไปนี้เนี่ย หนูก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวด้วยกันเลยไหม
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ ที่รับพี่สาวหนูมาอยู่ด้วย ต่อจากนี้หนูจะไม่เหงาอีกแล้วเพราะหนูมีพี่สาวมาอยู่ด้วย นี่เธอดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ที่รู้ว่าตัวเองมีพี่สาว อืม ดีใจสิ หนูจะได้มีพี่สาวคอยปกป้องเวลาโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง นี่เธอโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งเหรอ งั้น ต่อไปนี้ถ้าใครมาแกล้งเธอ พี่สาวคนนี้จะจัดการให้เอง จริงๆนะ ถ้าพี่ปกป้องหนู หนูสัญญาว่าหนูจะแบกตุ๊กตาให้พี่เล่น สัญญา